อะ
มันร้อนไง ช่วงนี้มันร้อน อากาศมันร้อน
เอ
เออ
ออ่ะหน้าร้อนแล้วจริงอ่ะคุณผู้ชม
อืม
อ่ะสรุปวันนี้สี เนี่ยสายตาไม่ดีเนี่ยสายตาไม่ดี ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องบำรุงสายตาแล้วนะพี่ต้น
ดีฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าดูไม่ออกว่าวันนี้ควรจะต้องใส่สีเหลืองเอ้าบำรุงสายตากันไว้หน่อยค่ะน้องขวัญ
ต้องบอกว่านอกจากเรื่องของสายตาเส้นผมก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ใครที่บอกว่าผมขาดผมร่วง หัวล้าน อยากให้ฟังแขกรับเชิญของขวัญคนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเขาคิวทองมากคุณผู้ชมไม่ได้มาง่ายๆนะเช้าๆแบบนี้นะ แต่ด้วยความเป็นเจ้าของต้องมา confirm เองเลยค่ะ ต้อนรับพี่ใหม่จากสเปรย์ผมคุณใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่าวันนี้บอกทีมงานเอาไว้เลยว่าต้องหาเวลามา เพราะปกติไม่เคยมาเลยค่ะ ข่าวเช้าอรุณอมรินทร์เพราะว่าต้องไปส่งลูกวันนี้ขอเลยบอกว่าต้องมา
ใช่ไหม
เพราะว่าเป็นเจ้าของสินค้าเอง
ค่ะ
ต้องมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ หลายคนสงสัยค่ะ เราจะมาพูดเรื่องผมทำไม ใหม่เป็นมนุษย์แม่ค่ะ และเป็นมนุษย์แม่ที่สู้ชีวิต สู้กับความลำบากของหัวตัวเองด้วย เพราะว่าผมร่วงมาตลอดและวันนี้ใหม่มาพร้อมกับอะไรคะ
โอ้ ค่ะ
ใหม่มาพร้อมกับสเปรย์ผมคุณใหม่ค่ะ ที่ใหม่สุคนธวาค่ะ เป็นเจ้าของเองนะคะ เงยหน้าขึ้นมานี่ใหม่คือ ใหม่สุคนธวาค่ะบอกเลยว่าถ้าไม่ดีจริง
อืม
ไม่กล้าเอาคำว่า เค เอ็ม ค่ะ มาอยู่ข้างหน้า product ตรงนี้แน่นอน และบอกเลยว่าสเปรย์ผมคุณใหม่เป็นสเปรย์ลดผมร่วงเจ้าแรกเจ้าเดียวค่ะ ที่ดาราเป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเลี้ยงลูกเองสองคนอายุ สี่สิบสาม ค่ะ ไม่มีใครกล้ามานั่งกำผมให้ดูค่ะ
ค่ะ เนี่ย โอ้โฮหนักมาก
ว่าผมเนี่ยมันแน่นขนาดนี้มันเป็นพวง้ใหญ่ขนาดนี้
โอ
และบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวค่ะ ที่กล้าหวีผมโชว์กลางรายการสดๆแบบนี้ ไม่ต้องม้วนผมมาจกตาใคร
นี่
เส้นผมไม่มีติดหวีสักเส้น ที่สำคัญคือต้องการให้ตากล้องซูมมาที่หัวเลยค่ะ ว่าลูกผมเนี่ยอันเนี้ยคือผมจริง
ชัดมาก
ที่มันขึ้นเห็นไหมคะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทำผมไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยนี่คือขึ้นจากสเปรย์คุณใหม่
เออๆ
เป็นลูกผมที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ลองนึกภาพดูนะคะว่าผู้ชายที่หล่อผู้หญิงที่สวยแต่ผมร่วงผมบางมันน่ากลัวน่ารังเกียจขนาดไหนบางครั้งมันดูแก่ค่ะ
อืม ไม่ได้ อืม
มันขาดความมั่นใจค่ะ ปัญหาผมร่วงเกิดจากอะไร เกิดจากการที่รากผมของคุณไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นผมของคุณจะต้องแข็งแรงเหมือนใหม่ค่ะวันนี้ใหม่มากับตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้คุณนะคะ ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่รากผมของคุณเลย
ค่ะ
ใหม่มาทำอะไรใหม่มาขายของค่ะ และที่สำคัญใหม่มาขายความจริง จริงคือเปลี่ยนแปลงค่ะและมาขายความจริงใจค่ะ
อืม
ว่ามันเห็นผลถ้าคุณมีวินัย วันนี้อยากจะบอกว่าให้คุณค่ะ ดูผลลัพธ์ที่หนังหัวของเจ้าของแบรนด์เองดู
โอ้โฮ
เห็นไหมคะ ว่ามันขึ้นกันขนาดนี้มันทยอยขึ้นมันแย่งขึ้นหนาแน่นขึ้น
โอ้
และสินค้าจะดีหรือไม่ดีนะคะ ให้คุณดูจากผลลัพธ์ของเจ้าของแบรนด์ค่ะ ว่าผมเนี่ยดกดำหนาแค่ไหน
อืม
วันนี้ไม่ได้มาแค่สเปรย์ผมคุณใหม่เท่านั้นนะคะ จะบอกเลยค่ะ ใหม่มาพร้อมกับแชมพูคุณใหม่ด้วย ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าสรรพคุณเนี่ยบอกเลยนะ ถ้าใช้คู่กับสเปรย์นะคะ ได้ผลแบบไวถ้าคุณมีวินัย มันจะค่อยๆลดผมร่วงค่ะ และผมเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมาแชมพูคุณใหม่บอกเลยนะคะ ไม่เคยเอาไปแถมที่รายการไหน ครั้งนี้ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจะไม่เอามาแถมอีกค่ะ
อุ๊ย จริงเหรอแม่ให้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าวันนี้นะคะประสบการณ์ตรงค่ะหลายคนถามว่าจุดเริ่มต้นคืออะไรคือภาพนี้ค่ะคุณแม่ค่ะเงยหน้าจากการป้อนข้าวลูกทำกับข้าวให้ลูกแล้วมองมาที่หนังหัวใหม่สุคนธวาค่ะและเทียบกับปัจจุบันนะคะอันนั้นคืออดีตแสกเดียวกันอันนั้นน่ะห่าง
ค่ะ โอ้ ค่ะ ดูนะ
สามสี่ นิ้ววันนี้ค่ะแทบจะไม่มีแสกนิ้วก้อยว่าเล็กแล้วเล็กกว่านิ้วก้อยอีกและชุดแดงค่ะเห็นไหมคะไข่ดาวเนี่ย
อ้อ
สามสี่ ฟองอยู่กลางหัวแต่ว่าตอนนี้ค่ะปัจจุบันข้างซ้ายผมก็ขึ้นตรงกลางผมก็ขึ้นข้างขวาผมก็ขึ้นแล้วขึ้นตอนนี้ไม่เท่ากันกับผมอะไรผมจริงเพราะมันเพิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ใหม่นะคะบอกเลยว่าผมดกผมดำทำได้ทุกทรงค่ะและผมหนาผมดำแบบนี้นะคะบอกเลยเพราะว่าฉีดสเปรย์ขวดนี้ขวดเดียวค่ะบอกเลยว่าจบแค่ขวดเดียวไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องง้อเซรั่มหนึ่งขั้นตอนไม่ต้องใช้สเปรย์และบอกเลยถ้าหากว่าใครนะคะเคยเจอรูปใหม่เดินเข้าคลินิกปลูกผมเอามาทักท้วงได้เลยเพราะใหม่ใช้สเปรย์ของตัวเองจริงๆผมถึงได้ขึ้นแบบนี้อะไรไม่ดีอ่ะใหม่ไม่ทำหรอกคุณอะไรที่เห็นผลใหม่เอามาขายแน่นอนค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
และหลายคนถามนะคะว่าสเปรย์ผมคุณใหม่ต่างจากยี่ห้ออื่นตรงไหนต่างเยอะค่ะถ้าเหมือนใหม่ไม่ทำแน่นอนเลยค่ะอย่างน้อยๆนะคะบอกเลยกลิ่นกลิ่นหอมที่สุดค่ะและใหญ่ที่สุดในท้องตลาดคือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ
ค่ะ
ผลลัพธ์ชัดเจนค่ะบอกเลยค่ะประหยัดเงินนะคะไม่ต้องเปลืองเวลาไม่ต้องใช้เซรั่มไม่ต้องมานั่งใช้สเปรย์สองขั้นตอนใหม่ขวดเดียวจบครบรู้เรื่อง
นี่
สารสกัดก็ต่างค่ะบอกเลยค่ะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะที่รวมสารสกัดสีดำสี่ชนิดค่ะอยู่ในสเปรย์ขวดนี้ขวดเดียวค่ะมีอะไรบ้างไข่มุกดำค่ะแพงสุดดีสุดข้าวดำงาดำถั่วดำโสมเกาหลีใหม่เนี่ยสกัดมาตั้งแต่รากโสมมีอัญชันค่ะและสารสกัดนำเข้าจากเยอรมันที่สำคัญสารสกัดอัดแน่นทรงพลังกว่า
โอ้
ยี่สิบ ชนิดที่ทำให้ผมเนี่ยขึ้นถ้าคุณมีวินัย
นี่ครบเลย ค่ะ
บอกเลยว่าเซตนี้นะคะคือเซตเร่งด่วนเห็นผลไวค่ะ
นี่ ต้องกดแล้ว
ฟังดีๆฟังดีๆคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 ค่ะ
ค่ะ
หรือว่า add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่วันนี้ค่ะหนึ่งแถมสองไปเลยค่ะ
วู้
หนึ่งแถมสองคือสามขวดจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อะไรไปบ้างได้สเปรย์ผมสองขวดใช้ได้ประมาณเก้าเดือนและอีกหนึ่งขวดนะคะได้เป็นแชมพูคุณใหม่ค่ะใช้ได้อีก
โอ้โฮ ค่ะ
สามสี่ เดือนเลยค่ะ
อยากได้อันเนี้ย
เซตนี้นะคะผมเนี่ยจะไม่ค่อยร่วงผมจะทยอยขึ้นกลับมาตามคำเรียกร้องค่ะวันนี้ใหม่จะเพิ่มให้ค่ะโดยเฉพาะหนึ่งร้อยสายแรกที่โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ที่คุณเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณไม่ต้องจ่ายร้อยสายแรกค่ะลดเพิ่มไปเลยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทค่ะ
ว้าย เอาเลยเหรอแม่
เปลี่ยนเพจได้เลยค่ะวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นโทรมาที่
ได้ไหมอะ นี่
ศูนย์ สอง หนึ่ หนึ่ง หนึ่ง สี่หนึ่ง
แม่ขา
แปด แปดแปด
ไหนๆแปดร้อยแปดสิบแปดแล้วขอแบบไม่จำกัดร้อยสายเลยได้ไหม
ขอมากล้าจัดให้เอาเป็นว่าไม่จำกัดเซ็ตไม่จำกัดสายค่ะแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นจริงๆแล้วราคาเกือบ
ได้ไหม โอเค
เจ็ดพัน ค่ะ
นี่
คุณจ่ายเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือ add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่พูดถึงของแถมก่อนค่ะของแถมแชมพูตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะปกติขายนี่ค่ะแชมพูค่ะไม่เหนียวค่ะเข้มข้นค่ะและหอมสุดเหมือนกัน
ค่ะ เนื้อดี
สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยใช้ได้ประมาณสามโอ้โห
เรียบร้อย
ทะลุหนึ่งร้อยเซตแล้วเพิ่มมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ให้นะ
ให้เลยค่ะไม่จำกัดเซตไม่จำกัดสายที่สำคัญจองสิทธิ์ก่อนได้ถ้าเงินเดือนยังไม่ออกออกต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน
เอาให้ทันนะคะ อืม ถูกต้อง
จองสิทธิ์ก่อนได้คุยกับแอดมินได้ค่ะออกเมื่อไหร่โอนเมื่อนั้นและเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนี่คือพาบุกโรงงานค่ะว่าใหม่ใส่ใจละเอียดใหม่บุกเข้าไปเองค่ะต้องได้คุณภาพอะไรไม่ดีใหม่ไม่เอาทิ้งเลยค่ะ
โอ้ ดีจังเลยอ่ะ ค่ะ
อะไรที่เห็นผลใหม่เอามาขายอย่างที่บอกนะคะ
นี่
และบอกเลยต้องได้มาตรฐานปลอดภัยแพ็คทุกวันส่งทุกวันแพ็คเองด้วยเพราะคนสั่งเยอะมากนะคะ
โอ้โห ออเดอร์แน่น
ศูนย์ทะลุสองร้อยเซตแล้วค่ะ
แรงมาก
โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 add ไลน์ที่
ค่ะ
at sign คุณใหม่พี่เสน่ห์กับพี่มงคลเขาใช้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้เขาผมบางพอใช้สเปรย์คุณใหม่นะผมค่อยๆขึ้นทยอยกันขึ้นและกลิ่นหอมมากแล้วเขาบอกเลยว่าเขาดูย้อนวัยค่ะ
อืม จ้ะ โห อืม
ใหม่สามารถแก้ปัญหาของผมให้คุณได้
แค่สามร้อยเซตแล้ว
สามร้อยเซตแล้วโทรมาเลยค่ะ ศูนย์สอง
เรียบร้อย
หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ที่ at sign คุณใหม่เจ็ดวันใหม่แก้ปัญหาให้คุณได้ถ้าคุณมีวินัยและใช้ต่อเนื่องผมที่เคยหลุดร่วงต่างๆตามพื้นตามหมอนมันจะไม่ค่อยร่วงค่ะและผมที่เกิดใหม่จะขึ้นไวเพราะว่าอะไรใหม่ใส่ไฮโดรลีเคราตินเพราะว่ามีโมเลกุลขนาดเล็กมันจะซึมง่ายได้ผลไวค่ะเพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ อืม ว้าว ค่ะ โอ้โห
อยากได้ของแถมที่ตัวดีแบบนี้
ค่ะ
ทักมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ค่ะ
นี่ ไหลเรื่อยๆสี่ร้อยเซตเรียบร้อยคุณผู้ชม
สี่ร้อยเซตแล้วค่ะแชมพูตัวนี้บอกเลยค่ะสัมผัสแรกนุ่มมากนะคะเงางามมากๆสระเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะหอมยาวจนกว่าจะสระอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ย้ำนิดนึงค่ะว่าสเปรย์ผมคุณใหม่เพื่ออะไรบ้างลดผมร่วงเร่งผมยาวแก้ผมบางช่วยผมเสียเพิ่มผมหนาได้อย่างตรงจุด
โอ้ยจุจุ
สามชิ้นนี้
จุใจห้าร้อยเซต
จ่ายเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นกับห้าร้อยเซตค่ะ
ค่ะ วู้
ทั้งเซตนี้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะราคาเนี่ยจริงๆแล้ว หกพัน กว่าบาทคุณไม่ต้องจ่าย
ใช่
หกพัน กว่าบาทคุณจ่ายเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นสเปรย์สองขวดใช้ได้เก้าเดือนค่ะแชมพูก็ใช้ได้ประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า เดือนแล้วแต่คนใช้นะคะ
นี่
มั่นใจได้เลยว่าหมดเซตนี้นะคะแล้วคุณจะรักผมค่ะทักไลน์มาได้หรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 ค่ะฉายาล่าสุดคือยืนหนึ่งเรื่องผมขึ้น
นี่
เรื่องผมดกเรื่องผมดำเรื่องผมหนาไว้ใจสเปรย์คุณใหม่ค่ะ
นี่ฝากมาด้วยนะคะก่อนจบรายการยังทันไหลเรื่อยๆได้เลยค่ะ
อุ้ยหกร้อยเซตแล้วค่ะศูนย์สอง
ร้อยเซตเรียบร้อย
หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 จองสิทธิ์ก่อนได้ค่ะ
อ่าวันนี้พี่ใหม่มาเองนะคะอูงงมากเลี้ยงลูก